อ่ะพี่หม่ำคะตอนนี้
อัปเดต
กระดงกระดูกตอนนี้เข้าที่อืม
ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้นมากๆเลยครับ
อืมจริงๆตอนตอนนั้นเองมันใจหายยังไงบ้าง
มันมันดุ้งห้าซี่เลยมันมันเป็นมันขี่กันอย่างเงี้ยห้าซี่แต่ดีมันไม่แตกมันไม่หักนะก็ต้องรอให้มันเข้าที่
อืม เออ ค่ะ อืม
แล้วกินยาแก้อักเสบไปรอให้มันคืนตัวของมัน
ค่ะ
สักเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนก็คืนตัวแล้ว
เอออย่างลูกชายเองบอกว่าเราค่อนข้างจะดื้อแบบไม่ค่อยฟังตามคำคุณหมอบอกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้มันยัง
มันก็มีบ้างบางทีเป็นคนดื้อมันก็ไม่ชอบกินยาไง
เออ
คิดว่ามันเอ๊ะมันเดี๋ยวมันก็คืนตัวของมันเองแหละพอมันกินบ่อยๆเข้ามันก็ยาอักเสบอ่ะมันก็
เออ
คนไม่ชอบกินยา
เออ
ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากไหมคะพี่หม่ำต้องระวังใช้ชีวิตยากขึ้นไหม
ใครนะฮะ
มันเจ็บอยู่ไหมครับ
เพราะยังแบบ
ไม่ไม่ไม่ก็เดินเหินสะดวกกระโดดได้ปกติแล้ว
หรือว่า
อืมอืมมัน
ก็ก็ปกติแล้วแหละก็หมดปกติแล้ว
อืมมันไม่มีอาการอะไรแบบแป๊บๆหรืออะไรอย่างงี้แล้วเลย
ไม่ ไม่หรอกมีแต่การหนวกหูเมียมันบ่นกันนั่นแหละครับ
บ่น
<laughs>
หนวกหู
บ่นว่าไงบ้างคะบ่นว่าไงบ้าง
โอ้ยทุกเรื่องเรื่องเก่าๆก็ขุดมาบ่น
เออ
เรื่องตั้งแต่สมัยไหนมันก็บ่นอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่อยากเถียงกันมัน
ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องซี่โครงซี่โครงก็บ่น
ไม่เนี่ยจะจะจะอันนี้อันนี้ไม่แตกหรอกแต่สมองอยู่จะแตก สมองจะแตกอืม
<laughs> เออเห็นบอกว่าเข็ดมากเลยตรงพื้นนั้นก็คือลากใหม่หมด
เมียมันทุบเลย
เออ
พอล้มปั๊บเมียมันทุบออกหมดเลยมันไปเอาหินที่เป็นเป็นทราย
เออ อ่าอ่า
เป็นเป็นแบบคล้ายๆเป็นหยาบๆอ่ะ
อ่า
ออกเลยทีนี้ก็จะไม่จะไม่หัวแตกแล้วที่จะเข่าแตกแล้วนะ มันมันเป็นเป็นเป็น
<laughs> ทีนี้
มันสักสัก
เออ
เท้าสักเท้าอ่ะ
ถ้าสะดุดลงไปคือพูดเลย
คือก็คือเข่าแตกอ่ะ
เออ
แต่ในหัวไม่แตกคือเข่าแตก
เออเออแต่ดีขึ้นไหมคะพอพอพอเขาทำให้เรางั้นิ
พอก นยาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละก็รู้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่กินต่อก็เลยแต่มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นดีขึ้นมากแล้ว
อืม อืมอืม อืมไม่อย่างพออืม
พี่หม่ำระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะพอเรา
มันอายุมากด้วยจะเดินจะเหินมันก็ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้
เข้าโรงพยาบาล
แล้ว คนที่ ล้มในห้องน้ำคนที่อายุห้าสิบขึ้นไป
อืม
ระวังด้วยนะผมเตือนเตือนเตือนผมก็จะลื่นหลายครั้งนะ
อืม อืม
ผมก็ทุบมาก่อนก่อนนั้นห้องน้ำเนี่ยให้มันเป็นทรายให้เป็นเป็นเป็นด้านด้าน
อืม อืม
หยาบๆแล้วก็ไม่ควรล็อกห้องน้ำด้วยนะ
อืม
ผมว่าบางที ป๊อกไปเรียบร้อยนะ
อืมอืม
บางทีมืด จอดำไปเลยนะบางที
อืม
ระวังตัวกันด้วยคนที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
อืมอืม
แล้วกินเกินก็ระวังกันด้วยเดี๋ยวนี้อาหารมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้ก็คืออาจต้องระวังตัวตัวเองมากขึ้นเหมือนกันเวลาจะทำไปไหนอะไรไง
ใช่ใช่ใช่ แล้วช่วงนี้ก็ ก็แทบจะไม่ว่างวันนี้ก็มีละครเรื่องหนึ่งของช่องเนี่ยช่องเนี้ย
ค่ะ เออช่องไหนนะยี่สิบ
ว้า
คือช่องเนี้ย
เท่าไหร่นะ
วันที่สามเนี่ย
ยี่สิบสาม
ละคร
ละครดี
เออ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คือทำงานไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะพี่หม่ำ
เอ่อมันจะแต่ช่วงนี้เมื่อก่อนได้พักอาทิตย์เป็นอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้พอมีหนังของตัวเองด้วยซึ่งจะปีหน้าก็มีหนังตัวเอง
อืม
แล้วปีนี้ก็มีละคร จะต้องจบภายในพฤศจิกายนนี้
อืม
ธันวาก็จะเริ่มแล้ว เรื่องพี่วิสิตนี่แหละอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
อย่างละครเรื่องละครนี้มันจะแง้มๆนิดนึงได้ไหมว่า
ละครก็เดี๋ยวคอยติดตามครับ
เออ
อืม
ตอนนี้เป็นละครบ้านๆนี่แหละสไตล์สไตล์ผม
อืม
ก็เป็นเรื่องแรกก็ยุ่งๆหน่อยผมไม่เคยทำละครไง
ค่ะ เล่นเองด้วย
เธอเล่นเองกำกับเองผู้จัดด้วย
กำกับด้วยเออ เออ
produce เองอีก
บทเหรอคะบท
ยากยากกว่าการ
บทเองนี่
บท <laughs>
ทำยากกว่าการทำหนังไหมพี่
ยากที่ทำหนังมันทำมันง่ายนี่มันมีมันมีมันมีเรื่องเดียวเนี่ย
อืมอืม
เปิดออกมามันก็เจอเห็นหมดแล้ว
อืมอืม
แต่นี่มันถ่ายไป ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปประสาทจะเจ๊งนี่ เพราะมันเหมือนหนังยี่สิบเอ็ดเรื่องยี่สิบเอ็ดตอนน่ะ
<laughs> เออ เออต้อง
ถูกไหมตอนตอนมันสี่สิบกว่านาทีเกือบห้าสิบนาทีอ่ะ
เออ
ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าทางจะเขียนในละครเนี่ย
เออต้องต้องมีใครมาช่วยหรืออะไรไงไหม
เป็นเรื่องแรก
มันก็มีคนช่วยนะแต่ว่าเราต้องจำความจำเราต้องดีด้วยไง
พี่หม่ำ อืมอืม
เพราะบางทีเราถ่ายตอนที่สี่ไปถ่ายตอนที่สิบเก้าอย่างเงี้ยแล้วมาถ่ายตอนสิบเอ็ดแล้วมาถ่ายตอนที่สองอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เอออืม
มันต้องนึกภาพ
ต้องให้ continue ให้ได้
เออมันนึกภาพไอ้ไอ้บทของมันให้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 ทัน
อืม อืม
ทำไมพี่หม่ำอยากทำละครอะคะ
คืออยากลองดู ดูที่มันจะชอบไหม
อืม
แต่ยังไม่รู้ตอนนี้เริ่มไม่ชอบแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ออนเลยนะพ่อ
เริ่ม ยังไม่ออกแล้วเริ่มไม่ชอบแล้วแต่ว่าไม่ไม่แน่เพิ่งถ่ายไปได้สัก
<laughs> ไม่ชอบแล้ว เออ
สามตอนเนี่ยสองสามตอนละ
เออ
สองสามตอนแล้วแต่ว่าไม่แน่สักสักสิบตอนสิบตอนอาจจะชอบมันก็ได้
เริ่มเออ อ่า
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีเรื่องต่อไป
เออต้องรอดูอนาคตตรงนั้นเออคุณพ่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดเหมือนคุณคุณเมียมาแล้วบอก
ครับครับครับ
อ๋อมีคอมเมนต์เรา
ว่าที่มีที่มีคนคอมเมนต์แปลกๆว่าเราไปส่องไอจีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมผมไม่มีโทรศัพท์ผมก็รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วแหละแต่ผมบอกตรงนี้บอกบอกไม่รู้กี่ครั้งเลยนะ
เออเออ เออ
ว่าผมไม่มีโทรศัพท์
เออ
ถ้าไม่ชอบผม ฟังผมชัดๆนะไอ้พวกที่แบบแบบเนี้ย
เออ เออ
มึงอย่าดูกูเลย
เออ
บิดผ่านไปเลย
เออ
มึงเดี๋ยวมึงอารมณ์เสียเปล่าๆ
เออ
เพราะมึงไม่ชอบกูอยู่แล้วอ่ะ
เออเออ
นะกูขอร้องมึง ขอร้องมึงเอออย่าดูกูเลยอย่าดูอย่าดูอย่าดูไปดูคนอื่น
<laughs> เออ เออ เออ
เออ
เออคือคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็ผิดหมดเนาะ
มัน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 ไม่ถูกตามึงอยู่แล้วกูกูไม่ถูกตากับมึงอยู่แล้ว
<laughs> เออ
แล้วผมก็รู้มันเป็นใครด้วย
เออเออ
แต่ถ้าไม่ชอบกูไม่ชอบผมนี่นะ
อืม
นี่ผมพูดอยู่เนี่ย มึงอย่าดูกูเลยกูว่ามึงละเออหรือว่ามึงเป็นแฟนคลับกูวะ
<laughs> เออ
เออผมไม่ชอบไม่ชอบแต่ก็ดูกูจัง
เออ
เขาอาจจะอยากมีปฏิสัมพันธ์
ว่ามึงแฟนคลับกูแน่ๆ
เออ
มึงเปิดเผยตัวมึงเองมาซะ
เออพี่หม่ำพี่หม่ำเห็นเห็นเห็นที่เขามาคอมเมนต์ไหมว่าแบบ
ไม่มีคนเล่าให้ฟัง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับเรา
มีมีแต่คนเล่ามีแต่คนเล่าให้ฟังแต่ไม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 ่ติดใจหรอกเพราะตัวเองไม่ชอบคอมเมนต์คนอื่นอยู่แล้วไง
เออ อา
มึงคอมเมนต์ครอบครั่วมึงก่อนเถอะ
เออเออ
ผมไม่ชอบคอมเมนต์คนอื่นเขาเรื่องของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ค่ะ
เขามาว่าเรา
มีแต่ มีแต่แสดงความยินดีใครดีก็แสดงความยินดีด้วย
อืม
เขาอาจจะอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเราแบบอยากให้เราคุยกับเขา
อืม เอออยากคุยด้วย
คือ คือบางทีมีคนเล่าให้ฟังอ่ะเราก็ไม่อยากตอบผมเป็นคนไม่เคยตอบตอบโต้คนอยู่แล้วไงแต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าดูอย่าดูผมเลย
<laughs> อ่า เออ
ดูแล้วมันอารมณ์มึงเสีย
เออ
แล้วมึงมึงเกลียดคนมึงเกลียดคนมึงอยากเห็นหน้าเขาไหม
อืมอืม
มึงก็ไม่อยากเห็นหน้าเขาไม่อยากไม่อยากดูมึงด้วยไม่ไม่ต้องไปดู
อืม เออ
ไหว้มึงเลยไหว้
<laughs> ไหว้อีกแล้วไหว้สามรอบไปแล้วพ่อ
ไหว้ไหว้ไหว้สามรอบแล้วใช่ใช่
เวลามีคนมาคอมเมนต์ถึงเราไม่ดีแบบหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยพี่หม่ำโกรธ
เออ
นี่แหละผมก็เฉยๆนั่นแหละแต่ว่า
ไหมโกรธไหมคะ
อืม
นี่ก็บอกนี่ไงว่า ถ้าไม่ชอบก็บอกอย่าดูเลยมันมึงทำให้มึงประสาทเสียเปล่าๆ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
มึงจะมาอารมณ์เสียใส่กูเปล่าๆ
อืม
ไปดูคนอื่นแล้วก็ดูคนที่มึงชอบอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนั้นเราไม่มีโทรศัพท์ด้วย
อืม
แล้วคนเนี่ยก็เชื่อเชื่อคนง่ายนะบางทีไป ว่าผม ทำนู่นทำนี่ในในในหน้าคนอื่นโทรศัพท์คนอื่น
อ่าอ่า
ซึ่งผมบอกอีกบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
อืม
ว่าผมไม่มีโทรศัพท์ใครที่จะดูผมแน่ก็ดูในช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมเท่านั้นสองอัน
อืม อ่า
แล้วช่องหลักเท่านั้นคือช่องนี้
เออเวิร์กพอยต์เออ
เออ เนี่ยดูช่องนี้ช่องนี้เออดูช่องนี้แล้วก็ทุกช่องก็ดีหมดแหละ
เออ เออ
มันก็บันเทิงทุกช่องนั่นแหละ
แต่หลักๆต้องยังไง
มัน บันเทิงสุดก็ก็ก็มันก็ทั้งหมดนี่แหละมันก็ทั้งหมดนี่แหละ
<laughs>
แต่ว่าเอามันก็บันเทิงทั้งหมดนี่แหละ
เออเออเออ
อืมใครชอบดูข่าวก็ดูช่องข่าว
อ่า
ใครชอบดูละครก็ช่องละครก็มีใครดูชอบดูหนังก็ดูช่องหนังมันมีหมดแหละใครชอบวาไรตี้ก็แล้วแต่
อ่า อ่า อ่าแต่จับจับไม่ปล่อยเลยนะจับไม่
ก็แล้วแต่ แล้วแต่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 
เออฉะนั้นฉะนั้นคือในโลกโซเชียลคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่ใช่พี่หม่ำแน่นอน
ไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ถ้าเป็นผมมีสองช่องคือช่องเมียผม
อืม เออ
และช่องช่องลูกสาวผมแค่เท่านั้นเอง
เออ เออ
ทีนี้ผมไม่ชอบเล่นโทรศัพท์ผมปวดปวดตา
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย
อืม
ติดต่อผมก็ยากด้วย
เออ
ถ้าโทรคนติดตามผมมีสองชุดชุดละสี่คนถ้าสี่คนไม่ติดจะเราอยู่อีกชุดหนึ่ง
อ่า
ถ้าชุดไม่ติดโทรผู้จัดการผม
อ่า
ถ้าผู้จัดการผมไม่ติดต้องโทรหา คนดูแลผมคุณเดือนคุณดาว
อ่าแล้วถ้าไม่ติดอีกทำไงพ่อ
ทัก ติดต่อเมียเท่านั้นเอง ตอนนี้อยู่กับเมียถ้าติดต่อเมียไม่ได้
<laughs> เออ
แสดงว่าอยู่ที่เชียงราย
อ่า
ครับ
อ่า
เท่านั้น
มีหลายพอยต์เหลือเกินนะเออ
ครับไม่หลายช้อยครับไปไปเยี่ยมลูกครับไปเยี่ยมลูก
กับเรื่องนี้พี่มดเขาแบบโอ้โหหนัก
อืมโอ้ยอย่าอย่าอย่าเล่าเรื่องนี้อย่าเล่าเรื่องเมียเรื่องเมียไม่เอาไม่เอาดีกว่าปวดหัวกับมัน อืม
แต่ก็เป็นห่วงแหละเนาะพี่ว่าเป็นห่วงแหละ
เขารักเราเหรอภาพรวมอะเขารักแต่มันรักเกิน
ค่ะ อ่า
เออ
รักเกินเกินก็ก็รู้ว่ารักแต่มันรักเกินบางที
เออ
เนี่ยหนังฉายทุ่มสิบห้านะ
เออ
มันบอกว่าเลิกไม่เกินสามทุ่มหน่อยๆนะถึงบ้านไม่เกินสี่ทุ่มนิดๆดูมันคาดคะเนมันชัดเจนมากเลย
อ่า เออ คือรู้เวลาทุกอย่างเลย
ถ้าหายชั่วโมงหนึ่งชัดละ
อ่า
ไปไหนคะ
อย่างที่รู้กัน ตามนั้น
<laughs> เอออ่ะ โอเค
นะโอเคแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
นะนะนะขอโทษนะถ้าชอบผมดูผมนะ
เออ
ไม่ชอบมึงอย่าดู
เออพี่มามีเสิร์ชนิดนึงค่ะ